มหาวิทยาลัยราชธานี ศูนย์รวมชีวิตแหล่งความรู้คู่คุณธรรม
มหาวิทยาลัยราชธานี วิทยาเขตอุดรธานี ได้รับอนุมัติจากทบวงมหาวิทยาลัย ให้จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 3 กันยายน พุทธศักราช 2541 ตั้งอยู่ณเลขที่ 293 ถนนเลี่ยงเมือง ตำบลหนองขอนกว้าง อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี รหัสไปรษณีย์ 41000 ภายใต้ชื่อ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชธานี โดยมีอาจารย์ประดิษฐ์ ตันวัฒนพงศ์เป็นอธิการบดี ต่อมาสภามหาวิทยาลัยทั้งสองแห่งได้เห็นควรให้รวมกิจการ โดยให้มหาวิทยาลัยราชธานีเป็นสถาบันหลัก มีดร.วิลาวัลย์ ตันวัฒนพงศ์ดำรงตำแหน่งอธิการบดี ส่วนมหาวิทยาลัยราชธานีวิทยาเขตอุดรธานี มีอาจารย์ประดิษฐ์ ตันวัฒนพงศ์เป็นผู้บริหารสูงสุด ดำรงตำแหน่งรองอธิการบดีวิทยาเขต มหาวิทยาลัยราชธานี ตั้งอยู่ณเลขที่ 261 ถนนเลี่ยงเมือง ตำบลแจระแม อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี ประกอบด้วยคณะวิชาต่างๆ ดังนี้ คณะศึกษาศาสตร์ คณะพยาบาลศาสตร์ คณะวิศวกรรมศาสตร์ คณะบริหารธุรกิจ คณะนิติศาสตร์ และบัณฑิตวิทยาลัย โดยเน้นให้บัณฑิตของมหาวิทยาลัยราชธานีเป็นผู้มีอัตลักษณ์คือ มีความรู้คู่คุณธรรม คณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชธานี วิทยาเขตอุดรธานี ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2542 ด้วยความตระหนักถึงความขาดแคลนของวิชาชีพการพยาบาล และการขยายโอกาสทางการศึกษา เปิดรับนักศึกษาพยาบาลรุ่นแรกในภาคการศึกษาที่ 2/2542 และได้เปิดดำเนินการสอนในวันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2542 โดยมีอาจารย์รจิต นิคมรัตน์เป็นรักษาการคณบดี ต่อมาแต่งตั้งรองศาสตราจารย์ฉลองรัตน์อินทรีย์เป็นคณบดี สีประจำคณะคือสีฟ้า ดอกไม้ประจำคณะคือดอกปีบ คณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชธานี วิทยาเขตอุดรธานี ผลิตบัณฑิตพยาบาล โดยใช้หลักสูตรพยาบาลศาสตร์บัณฑิต ฉบับปรับปรุงพุทธศักราช 2556 และหลักสูตรปรับปรุงพุทธศักราช 2561 นับเป็นระยะเวลาร่วม 20 ปี มีบัณฑิตพยาบาลไปปฏิบัติงานสถานบริการสุขภาพและอื่นๆ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ อาจารย์ดร.ระวีวรรณ เผ่ากันหา เป็นคณบดีคนปัจจุบัน ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2562 มีรองคณบดีและผู้ช่วยคณบดีเป็นผู้บริหารระดับรอง ส่วนการบริหารวิชาการและหลักสูตร มีหัวหน้าสาขาวิชาและอาจารย์ผู้รับผิดชอบหลักสูตรเป็นผู้รับผิดชอบ ทั้งนี้กำกับควบคุมการดำเนินงานผ่านคณะกรรมการบริหารคณะ โดยดำเนินงานตามพันธกิจหลักของสถาบันอุดมศึกษา ได้แก่ การผลิตบัณฑิต การวิจัย การบริการวิชาการแก่สังคม และการทำนุบำรุงศิลปะและวัฒนธรรม ภายใต้แผนยุทธศาสตร์ คณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชธานี วิทยาเขตอุดรธานี ปีพุทธศักราช 2562 ถึง 2566 คณะกรรมการบริหารคณะประกอบด้วย คณบดีเป็นประธาน กรรมการประกอบด้วย รองคณบดี ผู้ช่วยคณบดี และหัวหน้าสาขาวิชา การผลิตบัณฑิต ปัจจุบันจัดการเรียนการสอนโดยใช้หลักสูตรพยาบาลศาสตร์บัณฑิต ฉบับปรับปรุงพุทธศักราช 2561 โดยมีแผนการรับนักศึกษาปีละ 80 คน ทั้งนี้หลักสูตรได้รับการรับรองจากสภาการพยาบาล ในการจัดการเรียนการสอนมีทั้งภาคทฤษฎี การเรียนในห้องปฏิบัติการพยาบาล และการฝึกปฏิบัติในหอผู้ป่วย สถานบริการทุกระดับและชุมชนต่างๆ การฝึกทักษะการปฏิบัติการพยาบาลในห้องปฏิบัติการพยาบาลแต่ละสาขาวิชา คณะพยาบาลศาสตร์ยังมุ่งเน้นการพัฒนาอัตลักษณ์บัณฑิตคือ มีภาวะผู้นำ จริยธรรมเด่น เน้นจิตอาสา พัฒนานวัตกรรมสู่สังคม ซึ่งสอดคล้องกับคุณลักษณะบัณฑิตที่พึงประสงค์ในศตวรรษที่ 21 กิจกรรมจิตอาสา นอกจากนี้ คณะยังได้เปิดสอนหลักสูตรประกาศนียบัตรผู้ช่วยพยาบาล เริ่มรับนักศึกษาในปี 2559 ปีละประมาณ 80 คน ปัจจุบันการจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรประกาศนียบัตรผู้ช่วยพยาบาล ฉบับปรับปรุงพุทธศักราช 2564 ซึ่งสภาการพยาบาลให้การรับรอง การวิจัยและผลงานวิชาการ คณะมีเป้าหมายให้คณาจารย์ทุกคนสร้างผลงานวิจัยและนวัตกรรม เพื่อสร้างองค์ความรู้ใหม่ และถ่ายทอดสู่การเรียนการสอน และการบริการวิชาการแก่สังคม คณาจารย์ได้ผลิตผลงานวิจัยที่บรรลุเป้าหมายตามเกณฑ์ที่กำหนด และพัฒนาผลงานวิชาการอื่น เช่น ตำรา ผลงานนวัตกรรม ซึ่งมีแนวโน้มการผลิตผลงานวิจัยดีขึ้น งานบริการวิชาการแก่สังคม คณะจัดโครงการบริการวิชาการแก่สังคมมาอย่างต่อเนื่อง โดยการบูรณาการกับพันธกิจ กับการสอนและการวิจัย ทั้งนี้ประชาชนกลุ่มเป้าหมายที่ได้รับการบริการมีทุกวัย โดยเฉพาะกลุ่มเด็ก เยาวชน และผู้สูงอายุ รวมทั้งครอบครัวและชุมชน ส่วนใหญ่เป็นโครงการให้เปล่า โดยการสนับสนุนทุนจากมหาวิทยาลัย และสสส.
ตัวอย่างโครงการเช่น โครงการออกกำลังกายอย่างปลอดภัย ป้องกันภัยหกล้มด้วยเสียงตามสาย หมอลำกลอนในชุมชนตำบลเชียงยืน โครงการเสริมสร้างความสุขในการดำเนินชีวิตของผู้สูงอายุป่วยเรื้อรังติดเตียง ในพื้นที่อำเภอเมือง 3 ตำบลได้แก่ ตำบลหมูม่น ตำบลเชียงพิน และตำบลเชียงยืน โครงการพัฒนาแกนนำการดูแลผู้สูงอายุป่วยเรื้อรังติดเตียง โครงการพัฒนาศักยภาพผู้ดูแลผู้สูงอายุป่วยเรื้อรังติดเตียง โครงการการนำภูมิปัญญาท้องถิ่นในชุมชน มาใช้ในการดูแลผู้สูงอายุป่วยเรื้อรังติดเตียง โครงการการเสริมสร้างการดูแลตนเองในผู้ป่วยโรคเบาหวานและโรคความดันโลหิตสูง การทำนุบำรุงศิลปะและวัฒนธรรม เน้นให้คณาจารย์ นักศึกษา ร่วมสืบสานอนุรักษ์วัฒนธรรมและประเพณีไทย รวมทั้งวัฒนธรรมที่ดีงามของวิชาชีพการพยาบาล โดยทำกิจกรรมร่วมกับเครือข่ายวิชาชีพ ชุมชน และท้องถิ่น การพัฒนานักศึกษา คณะส่งเสริมและพัฒนานักศึกษา ผ่านกิจกรรม โครงการพัฒนานักศึกษา รวมทั้งจัดให้มีบริการการให้คำปรึกษา และสวัสดิการแก่นักศึกษา มีระบบอาจารย์ที่ปรึกษา อาจารย์ประจำชั้น ให้คำปรึกษา ชี้แนะอย่างใกล้ชิด ภารกิจด้านการบริหารจัดการ คณะให้ความสำคัญกับการพัฒนาอาจารย์ ทั้งด้านวิชาการและวิชาชีพ เพื่อเสริมสมรรถนะด้านการสอน การวิจัย และการบริหารจัดการ รวมทั้งพัฒนาบุคลากรสายสนับสนุนอย่างต่อเนื่อง เพื่อสนับสนุนภารกิจหลักทั้ง 4 ด้านให้บรรลุเป้าหมาย
ราชธานีพวกเราจะขอก้าวไปด้วยกัน เพิ่มพูนสัมพันธ์สามัคคีรักมันตลอดกาลมุ่งสู่เส้นทางเรื่องรองเราพร้อมร่วมใจ ประสานสร้างสรรค์ผลงานเพื่อราชธานีทวีพัฒนา